เออนี่ สรุปแล้วอ่ะไปเดทที่คาเฟ่ใช่ปะ
ใช่ ก็คาเฟ่แถวๆคอนโดเราเนี่ยแหละ
แล้วนี่เขามารับหรือว่าไปเจอกันที่นู่นล่ะ
ไปเจอกันที่นู่นอะ
ดีแล้วล่ะ เพิ่งนัดเจอกันครั้งแรก อย่าให้เขารู้ว่าเราอะพักอยู่ที่ไหน ถ้าเจอตัวจริงขึ้นมา แล้วเขาไว้ใจไม่ได้ล่ะ
เออเออนี่นี่แล้วก็ตอนสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มเนี่ยก็คอยดูเขาด้วยนะอย่าไว้ใจล่ะเผื่อเขาอ่ะจะแอบวางยาใส่
โห ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ผู้ชายคนเนี้ยเป็นคนดี เขาไม่มาหลอกหรอก
โอ้ย ผู้ชายมันไว้ใจไม่ได้เข้าใจไหมที่บอกที่เตือนนี่ก็เพราะเป็นห่วงเนี่ยแหละ เออแล้วตอนไปคาเฟ่เนี่ยถ้าเขาชวนไปที่อื่นเนี่ยอย่าไปด้วยนะเข้าใจไหม
รู้แล้วนะไปแล้วนะ
เออเดี๋ยวก่อน โทรศัพท์อะชาร์จแบตเต็มแล้วใช่ไหม อ่ะนี่ power bank พกไปด้วย ถ้ามีอะไรเนี่ยต้องรีบโทรหาพี่เลยนะ เข้าใจไหม
เป็นห่วงขนาดเนี้ย แล้วเมื่อไหร่น้องสาวจะมีแฟนสักที ไปแล้วนะ บาย
ดูแลตัวเองด้วยนะ
สวัสดีครับ ใช่พุตานไหมครับ
ใช่ค่ะ
รอนานไหมครับ พอดีว่ารถมันติดอ่ะ ขอโทษนะ
ไม่นานเลยค่ะ พอดีว่าหนูสั่งโกโก้มารอแล้วด้วยอะค่ะ เออพี่กันอยากกินอะไรไหมคะ เดี๋ยวหนูไปเอาเมนูมาให้นะ นี่ค่ะ ที่ร้านนี้มีเค้กมีขนมน่าทานมากเลยนะคะ พี่กันลองดูสิคะ
แล้วพุตานอยากกินอะไรไหม อืม พี่ว่าเค้กอันนี้ก็น่ากินนะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่เดินไปสั่งให้ รอแป๊บนะ
โอ๊ย ทำไมมันเวียนหัวแบบนี้เนี่ย เหมือนจะเป็นลมเลยอะ หรือว่า ฮัลโหลพี่
เกิดอะไรขึ้นพุตาน
ตอนนี้หนูเวียนหัวมากเลยอะ เหมือนจะเป็นลมเลยอะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
หนูว่าหนูต้องโดนผู้ชายคนนี้วางยาแน่เลยอะ
วางยาเหรอ
ใช่พี่ พี่รีบมาหาที่ร้านเลยนะ
หายไปไหนแล้วเนี่ย
แกใช่ไหมที่นัดเดทน้องสาวฉันนะ
ใช่แล้วแหละ ผู้ชายคนนี้แหละพูดตามเธอเอารูปให้ดูอีตาคนนี้แหละ
ไอ้ผู้ชายเฮงสวย แกคิดยังไงมาหลอกน้องสาวฉันฮะ ดีนะ ที่พวกฉันสองคนเตือนน้องสาวฉันไว้ก่อน ไม่งั้นน่ะก็คงตกเป็นเหยื่อของแกแน่
และฉันก็ไม่ยอมให้น้องสาวฉันโดนหลอกฟรีๆหรอกนะ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจไม่ให้มาเดทกับแกเนี่ย แต่ต้องมาเจอผู้ชายแบบแกแน่นะ
เดี๋ยวนะครับ พวกคุณสองคนเป็นใครเนี่ย
พวกเราสองคนเป็นใครงั้นเหรอ พวกเราเป็นพี่สาวของพุทธตาล คุณตำรวจคะ ผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่หลอกน้องสาวฉัน จับตัวมันไปเลยค่ะ
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
ปล่อยนะครับ พวกคุณจะเอาตำรวจมาจับผมทำไมเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ก็คุณน่ะเป็นคนวางยาใส่แก้วน้ำน้องสาวฉันนะสิ ตอนเนี้ยน้องสาวฉันเวียนหัวจะเป็นลมหน้ามืด แอดมิทอยู่ ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลนู่น
ผมไม่ได้วางยาในแก้วน้ำนะครับพวกคุณเข้าใจผิดแล้ว
จะเข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจถูกรอน้องสาวฉันมาที่นี่ก่อนเถอะเดี๋ยวก็ได้รู้ ว่าแกวางยาน้องสาวฉันหรือเปล่า
ปล่อยนะครับผมไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อเนี่ยเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ได้
จับเลยค่ะคุณตำรวจ
จับมาเลยค่ะจับเลย
ปล่อย
จับไปเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมว่าทุกคนอยู่ในความสงบก่อนดีกว่านะครับ
ปล่อย
เดี๋ยวรอให้เจ้าตัวมาก่อนเนี่ยแล้วก็สอบถามความจริงดีกว่านะครับ
อ้าวผู้ตาล เป็นไงบ้างอะหมอว่าไง
เออคือว่า
หมอว่าไงบ้าง พูดความจริงไปให้หมดเลยนะ
คือว่า
สรุปแล้วเนี่ยคุณโดนวางยาไหมครับ
เออคือว่า คุณหมอบอกว่าหนูกินโกโก้เข้มข้นเกินขนาดอะค่ะ ร่างกายก็เลยรับไม่ไหว ก็เลยเกิดอาการเวียนหัวค่ะ
ฮะ กินโกโก้เกินขนาดทำให้เวียนหัวงั้นเหรอ
แน่ใจนะว่าไม่ได้โดนวางยา
แน่ใจ
สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน งั้นผมต้องขอตัวก่อนนะครับ
เออ หนูขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้พี่ๆเข้าใจพี่กันผิดไปอะค่ะ
เออ ฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่ฉันเข้าใจคุณผิดอ่ะที่คิดว่าคุณจะมาวางยาน้องสาวฉันน่ะ
งั้นก็ เชิญเดทกันต่อเลยนะคะ พวกเราขอตัวก่อนค่ะ ขอให้เดทแบบมีความสุขนะ